อดีตผู้นำของมาเลเซียเดินทางไปให้ปากคำต่อคณะกรรมาธิการด้านปราบปรามการทุจริตในมาเลเซียท่ามกลางการจับตามองของประชาชนค่ะ มูยิดิน ยาซิน อดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเดินทางไปยังสำนักงานคณะกรรมาธิการปราบปรามการทุจริตมาเลเซียท่ามกลางวงล้อมของสื่อมวลชนและกลุ่มผู้สนับสนุนที่รอให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก แม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยถึงสาเหตุของการเรียกอดีตผู้นำเข้าไปให้ปากคำในครั้งนี้ แต่ความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นหลังจากคณะกรรมาธิการปราบปรามการทุจริตเปิดการสอบสวนกรณีพรรคเบอร์ซาตูของมูยิดินใช้ประโยชน์จากกองทุนเพื่อรับมือโควิด -19 ของภาครัฐอย่างไม่เหมาะสม ขณะที่หัวหน้าคณะกรรมาธิการชุดนี้เปิดเผยว่าทางการเตรียมตั้งข้อหาอดีตผู้นำคนนี้ในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตวันพรุ่งนี้โดยไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากเมื่อเดือนที่แล้วแกนนำพรรคเบอร์ซาตู2คนถูกตั้งข้อหาทุจริตในโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสั่งระงับบัญชีธนาคารของพรรคแล้ว สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานอ้างเจ้าหน้าที่สหรัฐว่ากองทัพเรือสหรัฐเตรียมส่งเรือดำน้ำอย่างน้อย1ลำ ไปเยือนออสเตรเลียในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าและภายในช่วงทศวรรษที่ 2030 ออสเตรเลียจะสั่งซื้อเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์รุ่นใหม่ 3 ลำ โดยมีโอกาสขยายคำสั่งซื้อเพิ่มอีก 2 ลำ ซึ่งเรือดำน้ำดังกล่าวจะออกแบบโดยอังกฤษและใช้เทคโนโลยีของสหรัฐ ความเคลื่อนไหวนี้เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือในสนธิสัญญาความมั่นคงออคัส ที่รัฐบาลสหรัฐอังกฤษและออสเตรเลียเห็นชอบร่วมกันเมื่อปี 2021 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในความพยายามของชาติตะวันตกในการรับมือกับการแผ่ขยายอิทธิพลของจีนในอินโดแปซิฟิก ล่าสุดมีรายงานว่าโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมร่วมกับผู้นำออสเตรเลียและอังกฤษ ที่ซานดิเอโกในวันจันทร์นี้เพื่อกำหนดทิศทางการดำเนินการส่งมอบเรือดำน้ำและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้เทคโนโลยีระดับสูงให้แก่ออสเตรเลีย ศาลอินโดนีเซียในสุราบายาตัดสินลงโทษจำคุกเจ้าหน้าที่ดูแลการแข่งขันฟุตบอลนาน 1 ปี 6 เดือนในความผิดฐานประมาทจนทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุเหยียบกันในระหว่างการแข่งขันฟุตบอลที่สนามกีฬาในจังหวัดอีสต์ชวาเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว โศกนาฏกรรมนี้ทำให้มีผู้ชมเสียชีวิต 135 คนจำนวนมากเป็นผู้ที่เสียชีวิตระหว่างพยายามหลบหนีออกจากสนามหลังจากตำรวจยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ฝูงชน 45 นัดและทำให้เกิดการแตกตื่นซึ่งการควบคุมฝูงชนด้วยวิธีดังกล่าวถือเป็นหนึ่งในข้อห้ามของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่า